ณบ้านหลังหนึ่ง มีลูกแมวตัวเล็กสีเปรอะเปรอะถูกนำมาทิ้งให้อยู่ตามลำพัง มันหลบอยู่ตามชายคาบ้านด้วยความหิวโหย และไม่รู้จะไปพึ่งใคร เมื่อเห็นเจ้าของบ้านกลับมา แมวตัวน้อยรวบรวมความกล้า เดินออกมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวๆหวังว่าจะได้เจอมนุษย์ใจดี และมันก็โชคดี เมื่อนุชเอ็นดูเจ้าแมวเปรอะตัวนี้ และได้เทอาหารกองไว้ให้ที่พื้น แมวน้อยรีบกินด้วยความอร็ดอร่อย จากวันนั้นทุกครั้งที่เห็นนุชขับรถกลับมาถึงบ้าน เสียงรถที่ดังขึ้น จะทำให้แมวน้อยวิ่งออกมาต้อนรับเสมอ มันคลอเคลียแสดงความผูกพันอย่างน่าเอ็นดู นุชเห็นถึงความฉลาดและความน่ารัก จึงตั้งชื่อให้ว่า นางสมศรี ทุกๆวันหลังเลิกงาน นุชจะซื้ออาหารมาเทไว้ให้นางสมศรีเป็นประจำ จนมันโตขึ้น แข็งแรง และวันหนึ่ง นางสมศรีก็เกิดตั้งท้อง เมื่อถึงเวลาท้องแก่ มันเริ่มเดินหาที่เก็บตัวเพื่อเตรียมคลอดทำให้นุชต้องคอยตามหาอย่างเป็นห่วง และแล้ว เช้าวันหนึ่ง นุชได้พบว่า นางสมศรีคลอดลูกใต้ชายคาบ้าน แต่ลูกแมวกลับไม่มีลมหายใจ ความสูญเสียครั้งนั้นทำให้นางสมศรีซึมเศร้า ไม่ออกมากินอาหารอีกต่อไป นุชจึงเดินตามหา จนพบว่ามันนอนหายใจรวยริน ไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัว นุชนึกสงสาร จึงรีบอุ้มมันใส่ตะกร้าแล้วพาไปหาสัตวแพทย์ ผลตรวจพบว่า ยังมีลูกแมวอีกหนึ่งตัวที่เสียชีวิตคาอยู่ในท้องมาหลายวันแล้ว และทำให้นางสมศรีติดเชื้อในกระแสเลือด สัตวแพทย์จึงจำเป็นต้องรีบผ่าตัด เอาลูกที่เสียออกมาโดยด่วน เพื่อรักษาชีวิตของมัน โชคดี การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หลังจากนั้น นุชพานางสมศรีกลับมาพักฟื้นในห้องนอน คอยป้อนข้าว ป้อนน้ำ และยารักษาอย่างใกล้ชิด ทุกค่ำคืน หลังกลับจากงาน นุชจะนั่งอยู่ข้างๆ ดูแลแมวตัวน้อยที่อ่อนแรงด้วยความห่วงใย จนเวลาผ่านไป สุขภาพของนางสมศรีก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ในที่สุด นางสมศรีก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วิ่งเล่น ซุกซน และติดตามนุชไปทุกที่ มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรัก เพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างกัน ทั้งดื้อ ทั้งซน แต่ก็เป็นแมวที่นุชรักที่สุดไปตลอดกาล จากลูกแมวเปรอะตัวเล็กๆ ที่เคยถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง วันนี้มันกลายเป็นเพื่อนรักที่ไม่มีวันจากกัน